ไม่ต้องการนะฉันไม่อยากลดตัว
ไม่เหนื่อยวะ
โอ้มาละ
ไม่เมื่อยคอเหรอก้มลงมาก้มไหมวะไม่เห็น อ้าวง่าย
อืม กลับไปนอนเถอะ
นอนเถอะมันไม่ทำอะไรฉันหรอก
ไม่ทำวันนี้วันหน้าไม่แน่
แล้วทำไมเปลี่ยนตะเกียงว่าสีนี้ก็สวยกับเธอแล้วนะ
เอาเป็นว่า อีกถ้าเกิดว่าภายใน5 นาทีนี้ยังแก้ทันก็แก้นะ เพราะว่าหลังจาก4 ทุ่มฉันจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
ไอเธอไม่ใช้ตะเกียงสีเขียวแล้วมันเหมาะกับเธอมากกว่านะ
ฉันจะไม่แปลกใจว่าทำไม ไม่มีภูตตนไหนที่เลือกที่จะปกปักรักษา
อันปาก
เอา
ทำงานทั้งวันแล้วนี่
เอาน่า อย่างน้อยตอนนี้เธอก็ได้ตะเกียงคืน สรุปไปเจอจากใครมาล่ะ
มีคนวางไว้นะ
ก็แปลว่ามีคนมือมาไปหยิบข้าวลาตี้ไม่ใช่ฉันอะ
ไม่ใช่เธอแต่ก็อย่าปากไว้
หยีนี่เหนื่อยมากไหมอ้าว เอ้ยอ้าว โอไปยังไม่ตอบคำถามกันเลยเว้ย อืม เอ้ย
โอ้ยหิวฉันทำไมเนี่ย
ทำไมตัวนี้มันถึงมา ยืนเล่นไม่เข้าไปเล่นคนอื่นเห็นชอบเล่นเอง
ต้องให้ฉันเฝ้าเรือนน่ะเขาถวายไข่ต้มให้ฉันสองฟอง
อ๋อฉันลืมบอกนะไปได้เลยไปได้เลยไปนอนได้เลยไปเล่นของเธอได้เลยเออ
ฉันก็อยากเล่นด้วยนะโอ้
ไม่
ย
หนีนอนไม่ได้
ฉัน
มันถึงเวลานอนแล้วนะของว่าฉันน่ะเออได้เวลานอนแล้วได้เวลาพักผ่อน
นอนไม่ได้
อ่ะนอนเดี๋ยวฉันเล่น มานั่งเล่นอะไรดีอะ ยิงฉุบกันมามา
อย่ามากระโดดบนตัวฉันถ้ายังไม่อยากโดนอิติปิโส
ฉันกระโดดเป็นตัวเอง
เอ้ยใจเย็นๆเล่นด้วยเฉยๆ
นี่ไงคนนี้ไงเป็นอิสลาม
โอ้ยไอปีศาจโลแน่
มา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 
เฮ้ยไอปีศาจโลน
มา
มีกระปื้อน่ะจิโก้ได้จิงกาโวกาโวกาโวแล้ว
อันนี้
โอ้ยปีศาจโลน
ผีที่นี่ดู มันไม่ค่อยจะน่าเกรงขามเท่าไหร่หมายถึงว่าน่าเกรงขามมากเลยค่ะ
น่ากลัวมากเลยนะ
เฮ้ยคนอะไรจับผีได้วะ
ใช่
เยอะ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 
ฉันไม่มีกายหยาบด้วยซ้ำแต่ผีได้
ผีจับคนได้ วิ่ง
เอาเขาไปไหนน่ะ
ว้าวสนุกจังเลย เราใช้เวลา
คือฉัน
โอ้ก็ตื่นมานั่ง
เกมซีหรือไม่ใช่อยู่
ก็ตื่นมานั่งดูแล้วเล่นแล้วเนี่ยว้าวสุดใจ
คือฉันตื่นอยู่แล้วน่ะ
ลืมดูนะ
เออฉันเอาลูกแก้วไปคืนปีศาจ
เอ๊ะถ้าเกิดปล่อยตรงนี้นี่จะดีหรือเปล่านะ
เดี๋ยวโอสิครับ
ผีจะเตรียมไปไหนแล้วน่ะพูดนั้นน่ะ
ผีตัวไหนมันใช่หลังคาห้องพระ ผีตัวไหนมันใช่หลังคาห้องพระฉันจำได้ว่าหลังคาห้องพระมันต่อดีอยู่แล้ว
มันไม่เคยต่อดีนะ
ใช่มันไม่เคยต่อดีอย่าเถียงไอ้ปีศาจโล้น
ไปไปไป
โดนฉันน่ะ
ไปไปกุมารทองอะเอากุมารไป
กุมารแล้วไม่ใช่กุมาร
ก็ตัวเตี้ยเหมือนเด็กแบบนี้ก็เป็นกุมารสิเออ
เอ้ยไม่ใช่กุมาร
ฉันคิดว่าจะถามว่า
อ่าอุ้ย ไม่ได้ฉุบกับฉันแล้วเหรอมาเล่นยิงฉุบกันมากมาก
เออ
เนี่ยผีมีชื่อบ้างไหมเนี่ย
เต้นให้ดูนะ ฉันจะเต้นให้ดู
ฉันอยากรู้ว่าทุกคนคิดว่าระหว่างพาโลงกับผีนี่อันไหนน่ากลัวกว่ากันเหรอคะ
พันโลงน่ากลัวกว่า
โอ้พาโลน่ากลัวกว่าเยอะนะฉันพูดเลยนะฉันเคย ส่องดูเขาตอนอาบน้ำนะเขาน่ากลัวมากเลย
มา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 นั่งเล่นยิงฉุบกันมามาถ้าอยากเล่นอ่ะ
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยอะ
ว้า ว แม่นาลีสวยจังโอ้
ว้าว หวัดดีนะไม่เจอกันนานเลยทำไมเธอโอ้เธอเยินกว่าที่ฉันคิดนะอืม
โหเลือก
ไม่ต้อง
เออ
ไม่จำเป็น
นาลีเลิศมาก
ฉันเบื่อผีตัวนี้เลย
แต่ฉันเจอเธอทุกวันนะ มาแล้วจะหายไป ไม่จะผิดไปโลก
ฉันเบื่อแก
ฉันก็โทษแล้วกันนะฉันน่ะเป็นผีแบบ ฉันเป็นผีเข้าสังคมเลยนะสักที ฉันเป็นผี friendly
ผีที่มีชื่อกันบ้างไหมเนี่ยฉันถามดิ
ฉันยังไม่รู้ชื่อตัวเองเลยนะมีแต่คนเรียกฉันว่าไอ้โม เป็นโม
เรียกอ่ะเรียกอะไร
เออไอ้ ผีน่ารำคาญขนาดพูดยังไม่เอาแกสักตัว
แล้วผีเมื่อกี้ที่เป็นเนตรนารีอะชื่ออะไรอะมีชื่อหรือเปล่าหรือไม่มี มามามานั่งเล่นเกมกันมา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 โอ้ยฉันเสียงดังฟันเหลือเกินมาผีมานั่งเล่นเกมกันมาโอ้
แกยังไม่รู้ชื่อรุ่นพี่แกอีกเหรอไอ้โง่ จับโยนทิ้งแม่ง
เอาฉันมาฉันไม่รู้ฉันมาใหม่ฉันมาใหม่ใจเย็นฉันมาช้าฉันมาสายขอโทษ
อุ้ย
ว้าวนั่งบนนี้สวยจังเลย
เอาไป
ใจเย็นนะ พี่สุดใจดีสุดเท่สุดน่ารักสุดหล่อสุดสวยอะไร